สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับในคลิปนี้ก็จะพามาดูที่ ภูแก้วรีสอร์ทแอนด์แอดเวนเจอร์พาร์คเขาค้อนะครับ ตรงใกล้ๆแคมป์สน ตรงนี้จะมีกิจกรรมผจญภัยนะครับ แนว adventure หลายอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นร่องน้ำที่ทำไว้แบบเลียนแบบ ล่องแก่ง ล่องแก่งจริงนะฮะอันนี้ก็คือเป็นล่องแก่งเทียมล่องแก่งจำลองครับตอนนี้ครับเรือจะมา ครับก็ สำหรับใครที่ อาจจะรู้สึกว่าแก่งจริงท้าทายเกินไปนะครับ ก็มีการบรรยากาศการเล่นสนุกๆได้นะครับ ก็คือเราก็นั่งเรือไปกับของทีมงานเขา แล้วเขาก็จะลงมาที่ร่อง ตามร่องน้ำนี้ฮะก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับล่องแก่ง ครับ ก็ชมบรรยากาศกันครับ
อ้าวลงว่า ลงมาข้างบนนะบนฝั่งใน อ้าวมา ได้เดินถอยหลังมา เอาหน้าลงนะครับถอยหลัง จุดนี้ก็จะเป็นตรงสะพานนะครับก็เห็น เอาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เอาละครับ
อ้าวมา
เอาเลยครับ
เจ็ดพี่
โอ้ มันจะมีแบ่งเป็นจุดๆนะโค้ง ไม่ลงไม่ลง
อ้าวถอยหลังถอยหลังไม่พ้นไม่พ้นเอาไหม
โอ้
หมดแรงหรือเปล่า
ไม่ลง เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำใหม่
เอาใหม่เอาพุ่งลงเลย หนักหน้าเปล่า
ลูกค้าหนักจริงไหม
ลูกค้าหนัก ไกลๆพี่ถอยไปไกลจะได้มีแรงส่ง
ระวังมือ
ไม่ใช่
นั่นมันเป็นมุกหรือเปล่า
พัดพายแทนดิ
มันไหวอยู่พี่
เนี่ยโอ้โห หัวหน้าทางน้ำพายไม่ตกช่อง เก่ง
ต้องเอามา training ใหม่ละ
ใช่ใช่
แล้วลงไปตรงนี้เลยเหรอ
แต่ร่างกาย
ได้จริงเหรอ
เฮ้ยดิกี้ระวัง
ลงได้จริงเหรอเนี่ย โอ้นึกว่าอยู่ทะเลหมอกว่ะ ไม่เลยบอกตรงนี้ ต้องลง
ไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ไป แล้ว เลย
ลงตรงนี้เลยเหรอ
มันมีร่องอยู่
นะ
มันมีร่อง
มันดูน่ากลัวมากเลย
ไม่หรอกมันร่องเหมือนกันเพียงแต่ก้อนหินมันหลอกนั่นเอง
อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้น
มันเป็นร่องอยู่ไม่ใช่นู้น เอาเลยเอาเลย
นะครับ